กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเรียว หรือบ่เรียวก็สวัสดีหมดนะครับ
ไปไหน
<laughs> มื้อนี้ก็มาพบกับช่องตาเสมคือเก่าพี่น้องอ่ะ หาอยู่หากินหาอยู่หากินยกย่อยกย่อ หาอยู่หากินตามประสา
พอจะลงปั๊บแล้วเข้าลูกคุณ
บ้านๆวิถีชาวบ้าน
โอ้ยจะได้กินหรือเปล่า
คนหาอยู่หากิน
ปลาทับของเทละสามสี่โตเห็นดิ ไปเฮ็ดกระแดกบ่เฮ้ย
หาอยู่ห้วยกุดโดนเด้อพี่น้อง
โย่
ห้วยกุดโดน
เลิกก็คงจะไม่ให้เที่ยงเขาได้
บ้าน
ได้
จักบอก
คำศรีพี่น้อง
ไอ้เจ็บหอยนะ
ห้วยกุดโดนคำศรี
เออ มันสิได้ได้ชมกันเลย
บ้านต้องพังแดงมาแล้วมา
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน หอยเด้อบ่ได้มางซุ้มเด้อ
นี่ไปก็นับไปอีกจะก้อน โค้งนั่นปลาหลาย
อ่ะผักคือจ้อยแฮะไปกันหน่อย
คนพวกว่า
เออ
แม่ละเฮ็ดเป็นว่าจะมีโก้เคยหักกำลังมา ไปฟาดเป็ดหน่อย
พอดี
ยกย่อพี่น้องยกย่อ
เป็นบ่มีหวานมันบ่ได้มานำเขาก็เพิ่งเพิ่ง มาดู
เออเดี๋ยวจะไปย่อมเลาะมั้ง ย่อมเลาะข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยสิรอดแหละ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นโอ้พละ ยืนไม่ได้ได้เลยสะพัง
เจ้าหลอดมันกับบ่ได้กินเลย
ข้าวยาวมันเป็นพลาพลาเถอะเอาแล้วเอา มาที่สารเอาห้องได้ห้าเถอะ เดี๋ยวเขาซื้อไปคุยก็แฟกันแล้วดีแล้ว
เนี่ย
กายนี่มาว่าถ้ามันผงมันเตะขลาขลาขลาจะดุ้งให้จะดุ้งห้าโซ่หกโซ่
เออ
ย่อก็เต้นน่ะปากกาเทละทองเทละสาม
ยังหัวหมุน
อ๋อกิ๊กกี้เลย อันเขาก็ยังได้ได้เต็มคอ
เออ แม่ก็บ่ได้ มักน้ำก็ลงน้ำ
ลุ้นกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
ไปที่จักรู้จัก
มารุ่นมารุ่น
เอ้ยเอาแม่เฮ้ย
รุ่นกันไปเรื่อยๆ
ใช่เลย ไอ้ที่เขาเสียก็ไม่ได้กินแล้ว ฝันได้เฮ้ย
อย่าแปะเอาหกซอกเองลงมาตึกสแม่
เห็นคือแตกโคกๆคือคน
เออให้มันแตกควบๆตัวจังตึก
เห็นไปนี่ไปนี่ไม่ได้เห็นขึ้นมันจะเตะ
เราไม่ได้ยังมาตึกสะดุ้งได้หรอ
ใครมาใคร
เรายังมาถ่ายคลิปได้เหรอ
คุยคลิปให้หมู่เบิ่งเลย
อืม
มาเงียบแท้พี่น้องเงียบแท้ ปลาเล็กน้อยคือบ่เห็นเขาเนี่ย
ข้าวอู้ขาจะดูต้องเอาเส้นขาแทงนี้อ่อน ขาก็มึง
เล่นตำมือมันก็ต้องว่ามันมีเลยเนาะ
เขาเอาเบิร์ดได้ จะเอาลายเธอมันบ่มี แล้วนี่ตัวดอง ถ้าธรรมดานะต้องสลามนี่คือมันละดอง
หลาย
โอ้เขาเอาสมมติแล้วเนาะ
นี่ก็พละพละเอาไปเข้าไปกองสลาม
เขาเอาเบิร์ดแล้วจังนั่ง มันดำบ่ได้สิไปพุ่นก็ไปแล้วไปลอกขลาลงนะ
ปีเฮาตอนที่แรกมันโดนมาก
เนาะ
โลดลง
ก็จะมาตอนปลาโต
บ่ได้แล้วนี่น่ะ
แล้วมัน
ทำมันบ่ถึกฮอดสะดุ้งค่ะบ่
ไป เนาะ
เออมันก็ถึงเขาจะดู
มันบ่เบิดมันคือบ่ขาดไปแน่
ทำเฮาฮอดคือบ่ลงน้ำพวกตึกแหนะฮะ
ไป เออ
โอ้
แต่ปีน้ำจังหวัดสิหะ ว่าจะเอาตลอดเลย ขั้นยาวหน่อยก็บ่ดีเลยเฮ้ย
จักเองเขามักขั้นยาว
ว่าปกติไอ้ย่อทำนี้มันเต้นได้บ้านละโตก็เต้น
เนาะ
อันนี้เขาออกภาคโคตร
นี่มันมีซอยหมอย
เออ
ตายมันก็ถือนะ
นี่ ยกขึ้นกับมีดกับมีดกระดอก
โล่งโลกบ่เฮ้ยมันจะเย็นเนาะ
เออคำจากลงมาเย็นเนาะ จิตใจจอยได้
เออมาริมน้ำมาละค่ะ น้ำก็หาริมน้ำ เพิ่มถึงอยู่ จะเนี่ยโอ้โหไปซื้อเนื้อบ่
ยายเป้ว่าจังไดยายเป้
มาจับนี่นะ
อยู่หรือไป
อืมคันสิไปละไปแต่เดี๋ยวนี้ได้
ถ้าสิไปแล้วไปได้มันสิทำได้
เนาะ
โอ้ย ลงความหู
ดงความหูเฉย
จุ๊กมันบ่ได้เห็นป่าถือเนาะสนาดมันยังถือเนาะ
อืมเว้ยมันหยังอ่ะนี่
ลงความหูแต่เราสมมุงยานี่
ฮะ เฮ้ยจะหกไปได้บาทนี่
ปลามันอยู่ป่ามันบ่เข้าป่าเขาหมดมันฮ้อน
ป้อนไปกับพวกมีมาวางอยู่แบบ
เอา
เข้าซุ่มเขาหมด
อันนั้นอีกภาษาถูก
ลงความหูปืนลง
ตัก เอ็งค่อยบ่ได้เหลวเบิ่งโตคนที่บ่ได้พอ
ไม่ไข่เฮ้ยเลยบ่ ไม่ไข่ให้ปลาพัดเลยบ่นั่งอยู่เฮ้ย
เหลวเบิ่งตะพงอยู่ไกลๆผู้อยู่ไกลนี่บ่ได้เหลวเบิ่งจักดี
ไปจังได้ชนะที่ไปพูดเลยจะซื้อพี่ ไปก็ไปได้มันสิข้ามได้มันไม่ได้ก็ดี
แม่น เอากลับไปมองเขาสิได้กินได้บอนอยู่ทางหน้า คันบ่บอนล่ะสิไปได้คันสิบ่ให้กินก็ได้ คันสิให้กินก็มาถือได้ เอาผักกับกองนี่ละ
ไปไม่ถือนะคันไม่ถือ
คันบ่ลูกหลานไปแล้วคันบ่แบ่งให้กิน
เนี่ยแต่มันบ่ถืออย่างนี้ได้เลยนี่
แบ่งให้กินได้
ไปได้ที่ฮัตโต แต่แคบน้อยดอกเด้อ
แบ่งให้กินละไปปะได้
มันมาเพื่อปลาโขงโขง
คือสิมีสิมีแท้
เนี่ยมันหลังมาก พอมาลินน้ำ
มันบ่มีปลาบ่อนเด้อเขากินหมดแล้ว
เออเขากินหมดเลย
เก้งมาลอย
บอนห้องบ่ถึก
พื้นจนเก้งมาลอย
อืม ปลาตัวเดียวก็ลุกขึ้นไปลุกมาอยู่ ปลา
ฉันไปหั่นเองให้ป้าแป๋วจะดุ้งใหญ่เองจะเอาจะดุ้งน้อยลงซื้อปลาซิว มีปลาซิวเนาะในหั่นเนาะ
เออ
จะให้มันเอาจะดุ้งตึกก่อน ให้มันนั่นงม
ไว้ปลากันเด้อ
ได้จักโตแล้วผู้ไปก้อนน่ะ โอ๊ยคลองที่ทับกระตุกเลยหนู
ผู้ก้อนก็บ่ได้ผู้หลังก็บ่ได้
มีแต่ความไม่ได้ต้องก็ไม่ได้กินแล้ว
<laughs> มันกำลังคล้องก็ยังคว่ำ
อืม มึงให้กูแก้ไขมันขึ้นไปอีเด้อ กูขึ้นไว้จะตะเกาะอันนั้นสิ
พาพี่น้องชมวิวเด้อพี่น้องเอ้ย ส่องเบิ่งสะดุ้งบ่เห็นไผถือก มาชมวิวก่อน วิวทุ่งนาก่อน
เฮ้ยไปโลด
ไปไปกันไปนะ
มันบ่ถืออย่างนี้แหละ
มันก็เท่นะ
คำว่านั้นอันในหันสาวนานยอก็ยังเห็นป่ะ ไม่มีพันยอผมก็เห็น เราก็จะเป็นว่า
ไม่ได้กินได้ถึงเลย เพราะมันจริงใจแล้วมันก้อนหมูมันก็ปากกระโถ
ในหันก็ยังเห็นป่าเนาะ
ว่ามันมาห้างกระดุมมันไปเลยเฮ้ยรอบนั้นน่ะไม่จอกเขาจอกแรงเขาได้แท้
ก็ไปจ้ะ
เพิ่นไก่เพิ่นมาเบิ้งเขาได้เพิ่นจังเห็นเพิ่นมาเพิ่นมาอันซื้อของเพิ่นต้องมันน่ะ มาเบิ้งเขา มาซื้อมือนั่น เขาคิดจะจอบยามมื้อแลงเฮ้ย
มีแต่สะดุ้งใหญ่พี่น้อง ยามฝนยามฝนเขาก็สิยกสะดุ้งใหญ่ ยามน้ำลวดพี่น้อง
มันหมูโตหมูเตดที่คือผู้บ่ได้เห็นป่ะ เอาก็แล้วอันนี้นะ ที่ดึงจนแฟนแล้วแฟน โอ้ยสาวน้อยดอกความหู ว่าแล้วก็จะนั่งไปเบิ่งอยู่เด้อ
นี่นี่คือสิเป็นวัดป่าพี่น้องวัดป่าหยังพวกนั้น
มันอยู่บ้านยุ่ม
ป่ายางเนี่ยนี่
เฮาเด้อเฮ้ย
คือเห็นพระใหญ่พระใหญ่
ใส่มันละทึกแท้ถึงจะเขาลัดกูสิได้ เอาแห้ง แห้งอีหลีนะเขาที่ขอตอนเนี่ย
ไปไปไป
ตักสวิงก็จะสิได้กิน
ไปก็ยังว่าหือสะดุ้งนั่น หือสะดุ้ง
มันแม่นอยู่แล้ว อันเขายังบ่ตองมันจะต้องบ่ตอง
งมอยู่นี่จักเอางมเอาหยังเนาะเอาหอยหรือเอาปลา
โอ้มเอาปลา
ให้เล่นน้ำ
เป็นน้ำก็
เล่นน้ำหั่นแหละมันหาเล่นน้ำอะไรนี่น่ะ เล่นน้ำบ่มีป่าก็ย่อไปที่บ้านนี่แหละ
เฮ้อสะดุ้งนะเฮ้อ
โอ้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 คิด ฟ้าดินพี่สังมันคือแปลนคักแท้เอ้ย
อืม
เขาสาวแฮก็ดอบ่นี่น่ะ แปลนอีหลีได้
ฮือฮือสะดุ้งฮือ
เอา
บอกให้ฮือสะดุ้งลง
เย็ดแต่จักโตแล้ว
ปลาน้อยตัวนึง
เขากับปลาขาวน้อยตัวนึงในของ เขาบ่ได้ได้ป่าได้เขายอมมันคือบ่มีป่าเขาอ่ะ
ไปหินเหือละขึ้นป่ะ
เบิ่งกูสิไปเบิ่งโอ้ยนี่
เป้าละไปแล้วหนา
ไปได้ฮือได้
ยางเลาะไปทางมันแห้งๆผูก น้ำกว้างๆนี่โอ้ยคลองคุณน่ะสู่โหคิดก็ดู
ไปเต้นแล้วสนะเอาแน่
โอ้โหป่าพี่สังบอนน่ะฮะ
ป่าเต้นเอาแต่สะดุ้งเท่านั้นแหละ
ป่าพี่สัง โอ้ย
บอบอกูเสียสละให้มึงกูย่ามึงบ่ได้ตึก กูอยากให้มึงตึกกูเว้าเลยดิ กูจะตึกดังน้อยกับสิตึก
กันนี้น่ะกูจะได้กินอยู่เนาะได้เก็บอันนี้หนูย่อบ่มีพี่จ้ะ
เนาะ
กูยังเว้าอยู่เรื่องแต่ที่แรกมันฮอดได้หลายเติบเลย
แน่ด่างน้อยคนนะกระซื้อก็กระเป๋
มารุ่นต่อไปพี่น้องมารุ่นต่อไป เรื่อยเรื่อย
พอน้ำตาตาให้
แปลได้ยินแต่แท้กูเว้า
กระโถงนะ ฟองก็พี่เอาได้
เออบ่มีจักโต จบมาคือเลิกแท้
เออมีจำนั้นแหละนะโลก
เมื่อยเหรอวะ โอ้เจ็บอบต
ยานักแข้งนักแข้งก็จะเหนาอย่างเฮ้ยเอาไปต่อ
เต็มพาตี
ไม่แข็งสิลูก
โอ้โหนะแม่มาหนองนี้พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ยหนองยานุ่งวีฝา
ปลาซิวก็เอาได้ปลาขาวก็เอา
โอ้ปลาซิวแล้วมันขาดมา
ปลาเนี่ยก็เอาของคือ
เมื่อไหร่บ่
มามองนี่ก็พอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง
ตั้งเขาได้ถือกระต้องเทวดาเอ้ย เขาสิเอาใส่รถลืมซ้ำ ใส่สลิงแล้วเรามันเราเปลี่ยนรถทีล่ะ เขาก็บ่มานำแล้วมันอยู่แต่สลิง งมมันก็เด้อ ผมหาเห็น เฮ็ดนี่ไม่ถูกว่าว่าแต่มัน มันนี่แหละมันไปไปมามานี่แหละ มันถูกสิเล่าสินี่ไอ้นะของหา ติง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 แน่ซุ้มน้ำมันนั้นก็ได้เอ็ดซื้อดูหลาย รู้ฮะ เอาไปฟ้าเอาซุ้ม ซื้อแล้วหน่อยซื้อแล้วได้กินแล้วแบบนี้ คือมันกองสูงอยู่แค่รุ่นมันจะเตะ ไอ้ตื่น มันกองสูงอยู่แค่รุ่นมันจะเตะ เขาทำเอาที่เธอเลย มันพอจะได้มีความรู้สึกของของลุงเลย ที่ปู่ที่ย่าที่ลูกที่หลานเขาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีพี่น้องสาวเรียว มื้อนี้ก็ มายกยอ คือเก่าคือเดิมพี่น้องยกยอยกยอ รุ่นมารุ่นพี่น้องยกยอมารุ่นมารุ่นเนาะ รุ่นเรื่อยเรื่อย รุ่นทีที ยกยอที่ห้วยกุดโดน มันต้องพังแดงเด้อพี่น้องเด้อ ห้วยกุดโดนห้วยกุดโดน มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ดูยกดูได้ดูยกดูได้ คลิปนี้ก็ไว้ใช่ไหมนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ไปเราไปละสอง
อืม
ไม่ได้กินเลยถือไปเท่าละสอง
ดอกไปแซวๆบ่
เออ ดองกระติดโลด เอาสองก็ไปชมกับลูกไม่ได้กินเลย
อืม
ได้ เดือดจะโต
นั่นได้ปลาอย่างพี่น้องปลาขวดปลาขวด <laughs>
มาริโอวะ
รุ่นกันไปเรื่อยๆพี่น้องรุ่นกันไปเรื่อย
เออเยอะวานเลย
ๆรุ่นกันไปเรื่อยๆนี่ละ
เยอะวานเลย
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นจะกระตุก
ผักเบื่อนายนะพี่น้อง <coughs> พาชมเรื่อยๆ <coughs> อ้อออกจำพี่น้องเอ้ย
น้องตัวนี้
ตัวหนึ่งดองจืดดองจืด
นอนเก่งนี่ตีข้าวสองเอาโต ห่าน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 ไปบ่ ได้ก็ไปได้เฮ้ย
บ่
เอ้ยมีแต่ทั้งสอง
แต่เราเอาปลาซิว สมตปลาซิวบ่
ฟองก็จักไปใส่ ไปทั้งสองโอ้ยไป
ขาจน
สรุปพี่น้อง สรุปสรุป ยกยอวันนี้ก็พอได้อยู่เด้อ พี่น้องผู้พันได้คืนก็มีพี่น้องผู้ สองสอง พันได้คืนกัน
ยี่แปดตัวนั่งหน้ารถเด้อตัว
พี่เด้อพี่น้องเด้อพี่ ในถังในคุในอันกระติกเนี่ยคือบ่มีน้ำแข็ง มีอยู่เนาะคือบ่เย็น นี่พี่น้อง ท้องถุงอยู่นี่ <laughs> กระติกเย็นมีกระติบเข่าน้ำ ติบเข่าก็แช่เย็น นี่เด้อพี่น้องเด้อ สรุปสรุป ได้ทั้งน้ำแข็ง <laughs> พี่น้อง
ได้เจ้าย่านะมาให้ย่าอยู่บ่
ปลาน้อยปลาน้อย ของไผ่ หืมประตูนบ่ ของสนาด
แล้วก็
นี่นี่
ฮะ
นั่งอยู่นี่เด้อปะเป๋
มีแต่ผู้ได้พ่อได้กินอยู่พี่น้องอ่าเปิดเปิดคลองนะ โอ้ยคลองเป็นบ่เห็นบาทนี่ ฮอดบ่เห็น โอ้ยบ่เห็นพี่น้องเทใส่ถุง
เออ โอ้ย
เทใส่ถุงมันสิเน่า
เทใส่กระติก หาเว้ยใส่บ่ได้เถอะเด้ น้องใส่กับบ่ได้เออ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 
บ่ได้มีถุงบ่เทลงกระติกแล้วบ่
เทลงเลย
โยเกือบจะพูดบ่ ฮะ นั่น
เมื่อทางไหนจ้ะ
กระจอดนี่แหล้วสิไปผู้
เราจะไปพุ่นเราจะไปพุ่น
อย่าไปแล้วสิไปพุ่นละมา